เกมการเมืองมหาสนุก คำเตือน เนื้อหาบางส่วนถูกบิดเบือนตามเจตนาของผู้เขียน เสพเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ประโยคที่ผู้ใหญ่มักสอนเด็กๆอย่างเราๆนี้ว่า โตไปไม่โกง มักเป็นประโยคคลาสสิกที่พูดกันเป็นเรื่องสนุก โดยไม่เข้าใจความหมายของมันแม้แต่นิดเดียว ราวกับว่าเรื่องราวใหญ่โตอย่างการเมืองนั้น เป็นเพียงเกมของมนุษย์ประเภทโตแต่ร่างกาย ตัวเลขมากขึ้นแต่สติปัญญาไม่ได้เพิ่มตามไปด้วย จึงนำมาซึ่งความวุ่นวายระดับประเทศไม่รู้จักจบสิ้น คนใหญ่คนโตจำนวนนับสิบนับร้อย นั่งไขว้ขาหลังพิงพนักเก้าอี้หนังสีดำท่ามกลางรัฐสภา หนังใบหน้าของแต่ละคนเริ่มเหี่ยวย่นตามอายุตัวเลขของร่างกาย ซึ่งค่อยๆโรยรา แต่จิตใจของพวกเขากลับยืนหยัดต่อสู้ทำงานเพื่อปากท้อง แน่นอนว่าไม่ใช่ปากท้องของประชาชน แต่เป็นปากท้องของตัวเอง ท่ามกลางห้องประชุมรัฐสภารูปโดมขนาดใหญ่โต มีนักการเมืองนับร้อยชีวิตนั่งประจำที่ เบื้องหน้ามีป้ายสีดำสลักชื่อต่างสีเพื่อแสดงสถานะของตัวเอง บางคนสลักชื่อด้วยสีขาว หมายความว่ายังเป็นเด็กใหม่ ยังไม่มีอำนาจมากมายในมือ เป็นเด็กๆฝึกงานผู้ไม่มีสิทธิ์มีเสียงเทียบเท่าชั้นผู้ใหญ่ ชื่อของพวกเขาเหล่านั้นจะสลักชื่อด้วยทองคำแท้ 24 กะรัต แสดงถึงอำนาจบากใหญ่ที่สะสมมาตลอดทั้งชีวิต แน่นอนว่าบางคนก็ไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างสมเงินเดือนจากภาษีประชาชนเท่าไหร่
อ้ายแย่จัง แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย
สมเกียรติ ชายอ้วนวัยกลางคนค่อนไปทางชราในชุดสูทสีน้ำเงิน ศีรษะล้านเตียน ถือสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดในมือทั้งสองข้างในแนวนอน หน้าจอเผยให้เห็นภาพเกมออนไลน์กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน ด้วยความที่เด็กวัยรุ่นโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงเล่นกันเยอะจึงเล่นตาม เพื่อจะได้แอมพวกเธอเข้าในสักวัน เขาถอนใจยาวเมื่อตัวละครในเกมถูกศัตรูฆ่าเพราะไอเทมและสถานะตัวละครอ่อนแอเกินไป แต่มีเพียงวิธีเดียวที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ตัวละครสมมุติเหล่านั้นได้ ด้วยการเติมเงิน
วันนี้ก็เติมอีกสัก20,000ก็แล้วกัน แค่นี้ก็อยู่ในระดับ top serv แล้ว <laughs> แกขนาดนี้ยังเล่นเกมอยู่อีกเหรอ เอามาให้เล่นบ้างสิ ประชุมอะไรก็ไม่รู้มาเป็นชั่วโมงแล้ว เบื่อชิบหายเลยว่ะ
ชายวัยใกล้เคียงนั่งอยู่ข้างๆ แบมือขอ เขาเป็นหนึ่งในนักการเมืองตำแหน่งด้อยกว่าจึงถูกห้ามพกพามือถือเข้ามาในห้องประชุม กลับกันที่สมเกียรติมีตำแหน่งอำนาจมากกว่า จึงไม่ถูกยึดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิด
เป็นผู้น้อยก็ตั้งใจฟังเนื้อหาพวกนั้นด้วยสิ นี่มันเกี่ยวกับประเทศของเราเชียวนะ ถ้าพลาดฟังไม่ทันขึ้นมาจะทำงานลำบากเอา
ชายหนุ่มพูดปัดโดยอ้างเหตุผลอื่น ชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูด ให้คนตำแหน่งต่ำกว่ารู้สึกผิด
ขอโทษครับ
อีกฝ่ายเลิกล้มความพยายามก่อนจับปากกาขึ้นมาวาดรูปเล่นบนกระดาษเนื้อหาการประชุมอย่างเบื่อหน่าย เนื้อหาการประชุมในวันนี้ของประธานสภาคังบุก จะเน้นในเรื่องของการเพิ่มภาษีจาก 7% เป็น 14% ซึ่งกำลังเป็นที่ถกเถียงกันของฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านจนทำให้ลมเย็นกว่า 18 องศาจากเครื่องปรับอากาศไม่ช่วยให้เย็นแม้แต่นิดเดียว
การเพิ่มภาษีตั้งขนาดนี้ท่านคิดว่าประชาชนจะรับไหวหรือครับกระผมคิดว่าแม้แต่ตัวผมที่มีธุรกิจส่วนตัวก็ไม่ happy ที่จะต้องทำแบบนี้เลยนะครับ มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไม่ต่างจากคลื่นน้ำแผ่ขยายออกไป จะทำให้ประชาชนยิ่งขาดรายได้ในการดำรงชีวิตเอานะครับ
วายุชายหนุ่มร่างสูงสวมสูทสีดำขนาดพอดีตัวซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายค้านรัฐบาลยืนเอ่ยวาจาอภิปรายด้วยท่าทางองอาจหลังตรงดวงตาเป็นประกายมองขึ้นไปบนประทับของประธานสภา ซึ่งเป็นทหารชั้นระดับพลเอกอายุขึ้นเลข8สวมชุดสูทสีดำติดยศตำแหน่งต่างๆที่ได้รับมาตลอดทั้งชีวิตจนแทบกลายเป็นดั่งชุดเกราะ เขามองลอดผ่านแว่นดำหนาเตอะด้วยท่าทางนิ่งเรียบ ภายนอกพยายามครุ่นคิดพิจารณาในสิ่งที่ฝ่ายผู้น้อยเอ่ยผ่านไมโครโฟนซึ่งทำให้ทุกคนได้ยินตรงกัน
พวกเขาใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมานมาแบบนี้หลายสิบปีแล้วครับท่านนายก แนะนำให้ลาออกดีกว่านะครับ ก่อนที่ประเทศจะชิบหายไปมากกว่านี้คิดว่าผมอยากอยู่นั่งไง ถามสมาชิกของผมดูสิว่าผมจำใจอยู่ตรงนี้เพราะอะไร
คังบุกเดือดเลือดขึ้นหน้าอย่างง่ายดายก่อนง้างกำปั้นทุบโต๊ะเสียงดังก้องห้องประชุมแล้วชี้นิ้วไปยังฝ่ายตรงข้าม
ถ้าไม่มีผมอยู่ประเทศนี้คงไม่เจริญจนถึงทุกวันนี้หรอก
ชายชราขมวดคิ้วจนหนังใบหน้าแดงก่ำเหี่ยวย่น
จงสำนึกเสียบ้างว่าเรามีแผ่นดินอยู่จนถึงทุกวันนี้เป็นเพราะใคร
ทั้งห้องประชุมเงียบกริบไร้เสียงโต้กลับแม้แต่ตัววายุเอง ทั้งสองฟาดฟันปะทะวาจาพยายามลบเหลี่ยมเฉือนคมกันไปมาไม่ต่างจากอัศวินประดาบกันมาหลายปี การเลือกตั้งครั้งล่าสุดเพิ่งผ่านพ้นไปพรรคฟิวเจอร์ของชายหนุ่มแพ้การเลือกตั้งแต่ยังสามารถเข้ามาอยู่ยังฝ่ายค้านได้ แต่ก็ต้องฟันปากฟันคำกับนายกรัฐมนตรีสมัยสองทั้งๆที่การสนทนาควรจะจบลงโดยง่ายกลับกลายเป็นว่าไม่มีการประนีประนอมยอมกันเลยสักฝ่าย สุดท้ายวายุจึงหลุดเอ่ยวาจาออกไป
อีก4 ปี ผมจะชิงตำแหน่งนายกมาจากคุณให้ได้
คำประกาศก้องไม่ต่างจากก่อสงครามต่อหน้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกว่า100 นาย พวกเขาเบิกตาโตพลางมองไปยังคนข้างๆด้วยท่าทางเลิ่กลั่ก คังบุกนั่งนิ่งส่งสายตาอำมหิตลงไปยังอีกฝ่ายราวอยากจะกินเลือดกินเนื้อ วายุรู้ว่าหากพูดออกไปแล้วไม่มีวันคืนกลับมาเขาจึงตัดสินใจเดินหน้าต่อ เขาก้มหน้าลงเล็กน้อยพลางถลึงตามองหน้านายกรัฐมนตรีของประเทศที่รับตำแหน่งมาจากการโกงคะแนนเลือกตั้งแน่นอนว่าประชาชนรู้แต่พวกมันกลับไม่รู้
ทำไมนิ่งกันอย่างนั้นล่ะ
ชายหนุ่มแสยะยิ้มพลางข่มขู่ผู้ใหญ่
ท่านหวาดกลัวต่อยุคสมัยใหม่ขนาดนั้นเลยหรือไง
ไอ้แก่พวกนั้นคิดว่าการเมืองมันเป็นเรื่องเล่นๆกันหรือไงกันวะ ออมแอม สาววัย30ต้นๆแต่ใบหน้าอ่อนเยาว์ราวกับเด็กหญิงมัธยม ตัวตึงการโปรโมทหาเสียงเลือกตั้ง อีกทั้งยังมีตำแหน่งเกี่ยวกับด้านการเงินการบัญชีที่หาตัวจับได้ยาก เธอขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจ ประธานสภาและนายกรัฐมนตรีคนใหม่นี้อย่างยิ่ง และไม่ต้องการให้ไอ้แก่อย่างเขามาบริหารประเทศ ทั้งที่จบแค่โรงเรียนทหาร แต่กลับได้เป็นนายกถึง2 สมัย ประชาชนอกอยากปากแห้งมาเกือบ10 ปีแล้ว ไม่มีคู่แต่งงานที่ไหนอยากให้ลูกเกิดมาในยุคสมัยอันดำมืดแบบนี้หรอก
ใช่แล้ว ผมเองก็คิดแบบนั้น
พิรุณพยักหน้าเห็นด้วยพลางจิบเครื่องดื่มค็อกเทลมาตินี่ เขาเป็นชาอวบระยะสุดท้าย ตัดผม skinhead สวมแว่นเลนส์หนากรอบสีดำ แววตาเปี่ยมไปด้วยพลัง มองตรงไปยังหัวหน้าพรรคซึ่งกำลังเท้าคางอย่างใช้ความคิดอย่างเคร่งเครียด
แล้วคุณละวายุ คิดเห็นยังไงกับการประชุมในครั้งนี้
วายุฉุดตัวเองออกจากภวังค์ความคิดในทันที
มองไปรอบๆห้องประชุมวันนี้สิ เห็นอะไรบ้าง ไดโนเสาร์
พิรุณตอบอย่างรวดเร็วด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง
ไดโนเสาร์เต่าล้านปี อายุหมื่นปีจากคำอวยพรของพวกลูกหลาน แต่เรากลับแช่งให้พวกมันตายวันตายรุ่ง
ถ้าจะให้บริหารประเทศด้วยความคิดว่าแจกเงินให้ประชาชนก็สามารถแก้ปัญหาคนจนได้ ถ้าทำได้จริงแล้วทำไมผ่านมาถึง10 ปีแล้วอัตราจำนวนคนจนถึงเพิ่มขึ้นล่ะ หญิงสาวทิ้งตัวนั่งบนโซฟาสกัดรองเท้าคู่แพงออก ในเมื่อทั้งห้องนั่งเล่นในสำนักงานพรรคนี้มีแค่ทั้งสามเพื่อนสนิท จึงไม่จำเป็นต้องสุภาพทางการเท่าไหร่
ลุงคังบุกนี่ คงไม่หวาดกลัวยุคสมัยใหม่จริงๆนั่นแหละ
วายุเอียงคอพลางใช้ความคิดอีกครั้ง
หลังจากนี้แผ่นดินจะมีแต่ลุกเป็นไฟ การเมืองจะเป็นเพียงเกมได้ค่าตอบแทนสูงสำหรับพวกเลือดประจำเดือนแห้งแล้วเท่านั้น แต่หลังจากนี้เราจะพยายามซื้อเสียงจากประชาชนให้ได้มากที่สุด โดยทุ่มไปกับอุปกรณ์ บุคลากร นโยบายและการโปรโมท โดยจะเน้นไปที่วัยรุ่นเป็นหลัก พวกเราสามคนยังหนุ่มยังสาว จึงเข้าใจสิ่งที่คนรุ่นใหม่ต้องการ
พิรุณและออมแอมพยักหน้า
ไม่ว่าสิ่งไหนที่คนรุ่นใหม่ต้องการ ย้ำว่าต้องเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการให้ประเทศชาติพัฒนาให้ทันประเทศอื่นๆ ยอมรับความหลากหลายทางความคิด
มันจะมีทั้งเสียงที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ออมแอมเสริมด้วยน้ำเสียงจริงจัง ก็ฟังและพิจารณาเป็นข้อๆไป มองทุกอย่างให้เป็นกลางทั้งหมด
พรรคฟิวเจอร์ของเราจะต้องชนะพรรครัฐบาลโลกในการเลือกตั้งครั้งหน้าในอีก4 ปีให้ได้
ตลอดระยะเวลา 4 ปีในการรอคอยถึงวันเลือกตั้งครั้งใหม่ พรรคฟิวเจอร์ของวายุได้เป็นหนึ่งในพรรคที่วัยรุ่นทั้งประเทศให้ความสนใจ และพร้อมเทคะแนนเสียงให้กว่าพรรคอื่นไม่ทิ้งฝุ่น ด้วยนโยบายที่เน้นไปในเรื่องพัฒนาประเทศ โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความ make sense ไม่มีการหลุดกรอบคอนเซปต์ โดยเฉพาะการลบล้างระบบราชาให้สิ้น ถือว่าเป็นนโยบายไฮไลท์ที่ดึงความสนใจของผู้ที่หมดหวังกับระบบนี้เป็นอย่างมาก จนไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเอาไว้ทำไม ยิ่งเข้าใกล้การเลือกตั้งเท่าไหร่ เกมการเมืองยิ่งดุเดือดเข้มข้นขึ้นเท่านั้น แต่ละพรรคแย่งกันติดป้ายหาเสียงกันทุกเสาไฟฟ้าจนคนเดินผ่านไปผ่านมาชนเข้าจนพังไปหลายชิ้น แต่พรรคฟิวเจอร์ไม่ลงไปติดป้ายทั่วประเทศแบบนั้นแน่ เพราะงบบานปลาย พวกเขาทุ่มงบสำหรับหาเสียงด้วยการสร้างคลิปไวรัลลงบนโซเชียลมีเดียจนมียอดคนดูและแชร์ไปกว่า 10 ล้านครั้งทุกคลิป สร้างความหวังมอบแสงสว่างแก่ประชาชนทุกคนให้สามารถยืนหยัดขึ้นมากล้าออกเสียงอีกครั้ง ในวันสุดท้ายของการหาเสียง วายุจัดเวทีขนาดมหึมาราวกับคอนเสิร์ต ท่ามกลางห้างสรรพสินค้าใหญ่ซึ่งเป็นที่นัดเจอของวัยรุ่นเป็นจำนวนมาก เขาไม่ได้จัดขึ้นเพื่อประกาศนโยบายหรือปลุกปั่นทางตรง แต่เป็นการละลายพฤติกรรมทางอ้อม ด้วยการให้สมาชิกพรรคออกมาร้องเพลงที่พวกวัยรุ่นฮิตจับใจ ไม่ต่างจากคอนเสิร์ต แน่นอนว่าเช่าลิขสิทธิ์จากค่ายเพลงมาแล้ว จนสามารถรวบรวมวัยรุ่นทั้งห้างและนอกห้างมารวมกันกว่าหมื่นคน เรียกเสียงหัวเราะและความสนุกสุดเหวี่ยงที่ไม่เคยมีพรรคการเมืองไหนทำมาก่อน จนวายุได้ชื่อว่าเป็นว่าที่นายกคนต่อไปของประเทศเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ หนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ พอดีครอบครัวของหนูเขาเป็นพวกเดียวกับพรรครัฐบาลโลก แต่หนูอยากเป็นพวกเดียวกับพรรคฟิวเจอร์ที่ยังมีความหวังต่ออนาคตประเทศชาติมากกว่า แล้วที่บ้านหนูบังคับให้กาพรรครัฐบาลโลกอย่างที่ต้องการเพราะด้วยเรื่องของธุรกิจค่ะ หนูจะทำยังไงดีคะ หนูเลือกไม่ถูกเลยระหว่างอนาคตธุรกิจที่บ้านหรืออนาคตของประเทศ หนูมีความรู้สึกว่าตอนนี้กำลังจับเชือกสองด้วยสองมือ พยายามยื้อทั้งสองทางที่ทิศทางเป้าหมายตรงกันข้ามกันมาตลอด จนตอนนี้หนูต้องการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ
หนึ่งในข้อความนับพันถูกส่งมายังเพจของพรรคสะดุดตาวายุเป็นอย่างมาก เขาบอกเจ้าหน้าที่ดูแลเพจว่า
ผมจะตอบข้อความนี้เอง
ในขณะที่ห่อผ้าเช็ดตัวเผยให้เห็นร่างกายอัดแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อไร้ไขมัน เขาหลับตาลงพลางนั่งบนโซฟาภายในห้องนอน ก่อนเปิดอ่านข้อความไปมาถึง3 ครั้ง ก่อนเริ่มพิมพ์ตอบอย่างไม่เร่งรีบ วายุ
สวัสดีครับ ผมวายุนะ มีอะไรปรึกษาพี่ได้ คิดซะว่าเป็นพี่น้องก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้มีปัญหาเรื่องครอบครัวถูกแบ่งฝ่ายด้วยการเมืองสินะครับ และขอบคุณมากๆที่จะออกเสียงให้กับพรรคฟิวเจอร์ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
หุยคุณวายุตอบเองเลยเหรอคะ ดีใจจัง คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าหนูมีปัญหากับที่บ้านเรื่องเลือกตั้งจริงๆ หนูตั้งใจจะเลือกพี่ แต่บ้านหนูเขาบังคับให้หนูเลือกคังบุกและยัดเงินใส่มือหนู แล้วบอกว่าหนูได้รับเงินแล้วไม่มีสิทธิ์เลือกคนอื่นอีก ตอนนี้คือหนูไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วอะค่ะ และนี่ก็เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกของหนู ไม่อยากเลือกคนที่เกลียดเลยค่ะ
วายุอ่านข้อความแล้วครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนตอบกลับไป
ถ้าน้องพูดไปตรงๆ จะมีปัญหามากขึ้นสินะครับ
ใช่ค่ะ
รู้จัก white lie ไหมครับ มันคือการโกหกเพื่อให้อีกฝ่ายและตัวเองสบายใจครับ อย่างเช่นพอเราเข้าคูหาไป มือเรากาพรรคของพี่ แต่พอออกไปแล้วบอกว่าเรากาพรรครัฐบาลโลกก็ได้ครับ เพราะเราไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าเรากาเลขอะไร หมายความว่าไม่ว่าเราจะกาเลขไหนแต่เราสามารถเบี่ยงเบนความจริงได้พี่พูดถูกไหมครับ
อ๋อ จริงด้วยสินะคะ ยังมีวิธีนี้อยู่นี่นา ยังไงก็ขอบคุณมากๆและสู้ๆนะคะ ติดตามคุณวายุและพรรคฟิวเจอร์ตลอดไปค่ะ
น้ำตาของชายหนุ่มเอ่อจนหยาดอาบแก้มด้วยความตื้นตันใจ ใช่แล้ว ตลอด4 ปีที่ผ่านมาเขาพยายามอย่างหนักเพื่อออกนโยบาย บริหารพรรค หาเสียงทั่วประเทศอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเอง แต่เพื่อประชาชนกว่า 60 ล้านคนจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้เขาทำเต็มที่แล้ว วันพรุ่งนี้คือเส้นชัย วันที่ 14 พฤษภาคม วันเลือกตั้ง
วันนี้มีผู้คนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่อเลือกตั้งอนาคตของประเทศค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้กระแสสังคมนั้นได้เอนเอียงไปทางพรรคฟิวเจอร์ของคุณวายุมากกว่าพรรคอื่นทีเดียวค่ะ แต่ทางกระแสของพรรครัฐบาลโลกเองก็แรงไม่แพ้กัน แต่กลับกลายเป็นว่ากระแสแรงไปทางด้านลบมากกว่าค่ะ บอกได้เลยว่ากินกันไม่ลงจริงๆ
ผู้ประกาศข่าวสาวรายงานจากภาคสนาม ในระหว่างที่ตัวเองก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเช่นกัน แน่นอนว่าเธอกาให้พรรคฟิวเจอร์โดยไม่ต้องคิดเลยสักนิด ทุกคนกลับภูมิลำเนาของตัวเองเพื่อไปเลือกตั้ง แน่นอนว่าวายุและสมาชิกในพรรคต้องไปใช้สิทธิ์เช่นกัน ไม่ต้องบอกหรอกว่าพวกเขาเลือกพรรคไหนกัน ทุกคนในพื้นที่ต่างส่งเสียงเชียร์ให้กำลังพรรคฟิวเจอร์กันยกใหญ่ จนทำให้บางคนมองว่าไม่ต้องนับคะแนนก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะชนะ หลังจากนั้นทั้งวันพวกเขาเอาแต่ซักซ้อมกลยุทธ์ต่างๆ ลับคมเหลี่ยมปัญญาดังศัตราวุธ ปิดข้อด้อยของพรรคให้ได้มากที่สุดจนมั่นใจแล้วว่าจะสามารถเอาชนะคังบุกได้จริงๆ วายุยิ้มออกมาด้วยความมั่นใจ
เราชนะแน่
ผลคะแนนครั้งสุดท้ายออกมาเป็นเอกฉันท์พรรคฟิวเจอร์ได้คะแนนโหวตไปมากกว่า 44 ล้านเสียงจาก 69 ล้านเสียง ผู้มีสิทธิ์มาเลือกตั้ง ส่วนพรรครัฐบาลโลกมีเพียง 10 ล้านเสียงเท่านั้น ทำให้วายุกลายได้ชื่อว่าเป็นผู้ว่านายกรัฐมนตรีของประเทศไปโดยปริยาย แต่ทว่าเกมการเมืองยังเล่นต่ออย่างสนุกสนาน ต่อด้วยการหักเหลี่ยมโหดจากรัฐบาลชุดก่อน แม้ว่าคะแนนเสียงจากประชาชนทั้ง 44 ล้านนั้นสร้างเอกฉันท์ตัดสินไปแล้วว่าใครสมควรขึ้นเป็นผู้นำของประเทศ เพื่อมอบแสงสว่างแก่ชีวิตกลับต้องจมอยู่กับความมืด เพราะกฎหมายข้อบังคับอีกข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นขั้นตอนการลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรี โดยเริ่มจากเสนอชื่อให้สสโหวต ซึ่งผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อจะต้องมีคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ การออกเสียงลงคะแนนพิจารณาให้ความเห็นชอบให้บุคคลดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ให้ออกเสียงลงคะแนนเป็นรายบุคคล โดยกล่าวว่าเห็นชอบ ไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียง โดยจะคะแนนเสียงเห็นชอบต้องมากกว่าครึ่งหนึ่งจาก 100 หากคะแนนเสียงไม่เห็นชอบมากกว่าเห็นชอบตำแหน่งจะตกไปอยู่กับนายกคนปัจจุบันแทน นับว่าเป็นกฎหมายที่เอื้ออำนวยรัฐบาลของแท้ นี่คือสิ่งที่วายุเสียเปรียบแบบสุดๆ
ถ้าอย่างนั้น เรามาเริ่มโหวตกันดีกว่าว่าสมควรให้คุณวายุขึ้นมานั่งตำแหน่งนายกได้หรือไม่
นายกคังบุกสยะยิ้มกว้างอย่างเจ้าเล่ห์
ผมจะอุ่นเบาะรองก้นไว้ให้อย่างดีเลยทีเดียว
วายุก้มหน้าถลึงตามองนายกคังบุกด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง แน่นอนว่าตอนนี้เขายังคงทำอะไรไม่ได้ ได้แต่นั่งกอดอกฟังการโหวตของแต่ละบุคคล
ไม่เห็นชอบ เห็นชอบ ไม่เห็นชอบ
งดออกเสียง
งดออกเสียง ไม่เห็นชอบ
เห็นชอบ เห็นชอบ
ผลสุดท้ายสสทั้งหมดเห็นชอบกัน70เสียงนั่นหมายความว่าวายุมีสิทธิ์ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกแล้ว สมาชิกพรรคชูมือขึ้นด้วยความดีใจแต่คังบุกกลับสกัดดาวรุ่งไปซะอย่างนั้น
ขอบคุณสมาชิกสสทุกท่านที่ออกเสียงโหวตอย่างเท่าเทียม แต่ผมได้กลิ่นถึงคนโกงจึงคิดว่าอีก1 สัปดาห์เราจะมาโหวตกันใหม่ดีกว่า
คำพูดของนายกคังบุกแผ่ขยายไปถึงหูของประชาชนทุกคนพวกเขาด่าทอเขาผ่านทางโซเชียลมีเดียมากมายอีกทั้งยังเป็นกระแสมาแรงติดเทรนด์อันดับหนึ่งของ Twitter ภายในเวลา10 นาที แผ่นดินและโซเชียลกำลังลุกเป็นไฟส่งผลให้ประชาชนส่วนมากเริ่มตัดสินใจวางแผนก่อม็อบ
หนูเห็นข่าววันนี้แล้วนะคะ ทนไม่ได้จริงๆค่ะ ที่ไอ้แก่คังบุกจะทำอย่างนั้นได้ หนูจะไปม็อบเพื่อประกาศศักดาให้เห็นว่าพลังของประชาชนนั้นแข็งแกร่งแค่ไหน
ใจเย็นๆครับ พี่ไม่ได้ถูกตัดขาขนาดนั้น ยังมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งครับ ส่วนถ้าน้องจะไปม็อบเพื่อปกป้องสิทธิ์ตัวเองในฐานะประชาชนก็ไม่ว่า แต่ก็อย่าให้เกินเลยกว่ากฎหมายกำหนดไว้นะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นให้หนีออกมาให้เร็วที่สุด เพราะไม่มั่นใจว่าคังบุกจะใช้กำลังทหารทำอะไรหรือเปล่า
เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณและสู้ๆนะคะ
สีหน้าของวายุไม่ค่อยสู้ดีนับจากวันโหวตครั้งล่าสุด อีกทั้งข่าวยังนำเสนอภาพของวัยรุ่นนักศึกษาออกไปก่อม็อบยืนประท้วงมีการประกอบเวทีเล็กๆและมีผู้นำม็อบเป็นเพศหญิงเพศชายอย่างละหนึ่งคนถ้วนพูดออกไมค์สร้างความฮึกเหิมและปรับจูนความคิดให้เหมือนกันทุกประการซึ่งมันง่ายราวกับปอกกล้วยเข้าปากเนื่องจากว่าพวกเขานั้นเองก็คิดแบบเดียวกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
พวกรัฐบาลโลกชั่ว สาเหตุที่เยาวชนอย่างพวกเราไม่ยอมเลือกพวกคุณเพราะสิ่งที่พวกคุณทำกับพรรคฟิวเจอร์ของเรานั้นมันขี้ขลาด อายุมากสวนทางกับความสามารถ มึงลงจากสภาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานดีกว่า
ชายหนุ่มร่างสูงยืนพูดใส่ไมค์ด้วยเสียงอันทรงพลังไม่ต่างจากเจ้าป่าด้วยท่าทางน้ำเสียงคำพูดสีหน้าและแววตาชวนทำให้ทุกคนในม็อบต่างมีกำลังใจขึ้นบรรยากาศรอบข้างระอุขึ้นทุกวินาทีสายตานับหมื่นจับจ้องไปยังคนคนเดียวกันวายุไม่รู้จักชายหนุ่มคนนี้เป็นการส่วนตัวแต่ทำให้รู้ว่าเขามีความคิดแบบเดียวกันอย่างไม่ต้องสงสัย
พวกมันหวาดกลัวคนรุ่นใหม่อย่างเรา หวาดกลัวยุคสมัยใหม่ที่กำลังจะมาถึง และมันรู้ว่าตัวเองเป็นเต่าล้านปี ไม่มีทางเดินเร็วได้อย่างพวกเรา เอาแต่กัดกินภาษีจากประชาชนจนแทบไม่เหลือบ้านให้อยู่แล้ว ผมขอถามคู่รักแต่ละคนในนี้สิ ว่าตอนนี้พวกคุณอยากแต่งงานมีลูกไหม ใช่แต่งงานนะอยากแต่งอยู่แล้ว แต่ถ้าจะให้มีลูกแล้วเกิดมาในยุคสมัยอันดำมืดแบบเนี้ย ขอยอมไม่มีเลยดีกว่า
เสียงโห่ร้องกึกก้องไปทั่วบริเวณ ท่ามกลางความวิตกกังวลของวายุเขาเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าการอนุญาตให้น้องผู้หญิงคนนั้นไปม็อบจะเกิดอันตรายเพราะฝ่ายหนึ่งเล่นไม่ซื่อหรือเปล่า เสียงปืนไรเฟิลซุ่มยิงดังขึ้นกระสุนพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงสุดเจาะตัดขั้วหัวใจชายหนุ่มเบิกตาโตก่อนล้มหน้าคะมำไปกับพื้นจมกองเลือดที่ไหลออกมาไม่หยุด
เฮ้ย
วายุอุทานออกมาออมแอมและพิรุณสะดุ้งสุดตัว
เกิดอะไรขึ้นวะ
พิรุณเข้ามาเขย่าตัวเพื่อนซี
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงปืนจากมือถือของนาย
ไม่มีคำพูดใดออกมาจากปากของวายุ ดวงตาของเขาเบิกกว้าง สมาร์ทโฟนหลุดจากมือกระทบพื้นจนหน้าจอร้าวไปเล็กน้อย เขามั่นใจว่าต้องเป็นฝีมือของคังบุกอย่างแน่นอน
ไอ้สันขวาน
จากเหตุการณ์ก่อม็อบของวัยรุ่นประชาชน ส่งผลให้พวกเขาเกรงกลัวพลังอำนาจของพรรครัฐบาลโลก ซึ่งมีอำนาจสูงสุดของกระทรวงกลาโหม นับตั้งแต่กระสุนนัดนั้นปลิดชีพชายหนุ่มผู้นั้น นับเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู หลังจากนั้นจึงไม่มีใครก่อม็อบอีกเลยจนถึงวันโหวตครั้งที่สอง คังบุกนั่งยิ้มร่าเริงอยู่บนเก้าอี้ประธาน พลางเอนกายยกเท้าพาดโต๊ะอย่างไม่เกรงกลัว ในที่สุดการโหวตออกเสียงครั้งที่สองจึงเริ่มต้นขึ้น
ไม่เห็นชอบ ไม่เห็นชอบ
ไม่เห็นชอบ ไม่เห็นชอบ ไม่เห็นชอบ
เห็นชอบ
งดออกเสียง
งดออกเสียง เห็นชอบ
สรุปจบที่ไม่เห็นชอบ 48 คน เห็นชอบ 48 คน ส่วนอีก 4 คนงดออกเสียง
1 สัปดาห์ มันทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ออมแอมกัดฟันแน่นด้วยความโกรธจัด หล่อนกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในอุ้งมือจนเลือดซิบ
เกมการเมือง มันจะไปต่อยังไงกันนะ
น้องผู้หญิง
พี่วายุคะวันนั้นมันน่ากลัวมากเลยค่ะ พี่ผู้ชายคนนั้นล้มต่อหน้าหนูเลย หนูกลัวมากๆ
วายุได้ยินดังนั้นจึงเปิดคลิปการก่อม็อบเมื่อวันก่อนทันที หญิงสาวมัดผมเปียเดี่ยวสีดำ ใบหน้าสวยสง่ายืนอยู่ด้านหลังของผู้ตาย อ๋อ ที่บอกว่าจะไปม็อบเพราะตัวเองเป็นหนึ่งในผู้นำนี่เอง
น้องไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ หนูไม่เป็นอะไร
ดีแล้วครับ หลังจากนี้ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นแล้วนะครับ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาจากการเมือง ต้องให้นักการเมืองที่รู้กติกาเกมนี้ลงเล่นกันครับ แล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นการโหวตครั้งสุดท้าย ถ้าพี่ชนะ พี่จะไล่บี้พรรครัฐบาลโลกเรียงตัวเลยครับ
หนูจะรอนะคะ
การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งสุดท้ายเริ่มต้นขึ้นและจบลงด้วยผลลัพธ์ว่า งดออกเสียงจำนวน 100 คน วายุนั่งนิ่งตัวแข็งทื่อราวกับท่อนไม้ รวมถึงสมาชิกพรรคฟิวเจอร์ที่เหลือมีท่าทีไม่ต่างกัน
ไอสัตว์ปั๊บ มึงโกงการโหวตพวกกู มึงไม่ต้องการให้วายุเป็นนายก เพราะจะโกงยากขึ้น ข้อมูลของพวกแกจะถูกเปิดโปง ไม่มีใครรับใช้อีกต่อไป จะโดนตรวจสอบทั้งหมดและเอื้อประโยชน์ต่อตัวเองยากขึ้น พวกมึงไม่เห็นแก่ตัวชัดๆ ขอซัดมึงสักป้าเหรอวะ
พิรุณไม่สามารถระงับความเดือดดาลในใจได้อีกต่อไป เข้าระเบิดอารมณ์ของตัวเองออกมาก่อนลุกขึ้นกระโดดข้ามโต๊ะสสแต่ละคนอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ มือข้างขวากำแน่น ดวงตาถลึงมองชายชราราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ เขาอดทนต่อไปไม่ได้แล้ว ทุกอย่างในตอนนั้นมันเกินเยียวยา การจะเป็นฮีโร่ของคนทั้งประเทศด้วยการฆ่านายกคังบุกให้ตายในวันนี้นับว่าไม่เสียชาติเกิด
ตายซะไอ้นายกเหี้ย มึงทำคนทั้งประเทศชิบหายมาเยอะแล้ว
ในที่สุดเขาก็พุ่งเข้ามาประชิดตัวกับชายชราได้สำเร็จ ก่อนจะอัดกำปั้นเข้าใบหน้าอย่างจัง หมัดของพิรุณอัดแน่นไปด้วยความรู้สึกของประชาชนทั้งประเทศ เขาคือตัวตายตัวแทนของประชาชน และวายุในการปลิดชีพมนุษย์ผู้นี้ ร่างกายอันผอมบางหล่นจากเก้าอี้นอนกองที่พื้น เรี่ยวแรงหายวับไปกับตา ยามรักษาความปลอดภัยและตำรวจทุกนายวิ่งเข้าจับพิรุณได้ในทันที และแบ่งกำลังล้อมสมาชิกพรรคฟิวเจอร์โดยเฉพาะวายุและออมแอม ปืนทุกกระบอกหันใส่ผู้ที่คิดเห็นต่างจากนายกทันที และพร้อมลั่นไกตลอดเวลาหากคำสั่งถูกประกาศ
คุณถูกจับแล้ววายุ เพราะลูกน้องของคุณเลย มีเรื่องกันครั้งเดียวก็สามารถทำให้ถูกโยนเข้าสังไตโดยง่ายพวกคุณก็รู้ดี
สมเกียรติเอ่ยผ่านเครื่องขยายเสียง
ในฐานะตำแหน่งของผมในตอนนี้ ขังลืมพวกมันไปเลย ข้อหาทำร้ายร่างกาย
คังบุกชันตัวลุกขึ้นมาเผยให้เห็นรอยหมัดประทับอยู่บนใบหน้าดังตรามรณะจากยมทูต ใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความเกรี้ยวโกรธจากการถูกหยามต่อหน้าสสทั้งสภา
แล้วให้พวกสื่อหยุดถ่ายทอดสดเดี๋ยวนี้
มือของวายุขยุกขยิกอยู่ใต้โต๊ะพร้อมสีหน้าเคร่งเครียด ยามคนหนึ่งกระชากของบางอย่างจากมือปรากฏว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ
ท่านครับ คุณวายุส่งข้อความถึงใครบางคนครับ ว่าแล้วแกต้องเล่นไม่ซื่อ คิดจะเล่นเกมทั้งที่เป็นตาของกูเนี่ยนะ โกงกันชัดๆ
คังบุกเดินเข้ามายืนอยู่ข้างชายหนุ่มก่อนหยิบมือถือไปดู จากนั้นก็ยักไหล่ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่เห็นมีข้อความอะไรเลย แต่ก็ช่างมันเถอะ ต่อให้เป็นใครก็ไม่สามารถโค่นล้มอำนาจของฉันคนนี้ได้หรอก เอาพวกมันไปขังลืมใต้รัฐสภา อย่าให้เห็นเดือนเห็นตะวัน ยึดเครื่องมือสื่อสารของพวกมันและแก้ผ้ามันให้หมด
หน้ารัฐสภาวันต่อมา
ฉันหันหลังไปหาพรรคพวกประชาชนที่รวบรวมมาได้กว่าล้านคน ยืนพร้อมอาวุธครบมือ สวมเสื้อผ้าสีส้ม สีหน้าแววตาของแต่ละคนนั้นต่างเคียดแค้นต่อรัฐบาลโลกเป็นอย่างมาก ที่ผ่านมาพวกเราไม่ใช้อาวุธแต่ต้องการการเจรจาเพื่อปรับความเข้าใจและเจอกันครึ่งทาง สุดท้ายแล้วคำว่าประชาธิปไตยนั้นมันไม่มีอยู่จริงในการทหาร จึงมีแต่เผด็จการที่สามารถดำเนินการต่อไปได้ จากข้อความของคุณวายุและสมาชิกพรรค ผู้นำของเราถูกจับอยู่ในรัฐสภาแห่งนี้ ฉันอยากเห็นประชาธิปไตยจากพวกคุณทุกคน ว่าใครอยากจะไปชิงตัวเข้ามาจากไอ้นายกเฮงซวยนี่บ้าง
ไม่ทันสิ้นคำพูดทุกคนในกองทัพต่างยกมือขึ้น
พรึบ งั้นก็ดี ถือว่าพวกเรามีหัวใจที่เป็นประชาธิปไตยโดยแท้ คราวนี้เราจะไม่สู้เพื่อประท้วง แต่เราสู้เพื่อยึดอำนาจสู่ประชาชน เฮ้ ฉันหันกลับไปเผชิญหน้ากับรัฐสภา ก่อนชักปืนของผู้เป็นพ่อออกมา ในเมื่อสันติไม่ใช่ทางออก การนองเลือดต่างหากคือสิ่งที่นำมาสู่สันติ
แล้วคุณล่ะ อยากให้เกมการเมืองมหาสนุกไปในทิศทางไหน?